เก๋ไก๋ปะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำราวตากผ้าแบบแขวนเป็นช่อๆขึ้นไปอ่าหลายคนนึกภาพออกไหมถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวจะทำให้ดู คือแฟนผมจะไปซื้อมาห้อยกระเป๋าห้อยผ้าห่มต่างๆ ผมบอกไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวทำให้จากเศษท่อเก่าๆที่บ้านเรามี แค่เราไปซื้อนี่สี่ทางลักษณะนี้มา ทั้งหมดห้าตัวแค่นั้นเอง หรือใครจะซื้อข้องงอแบบนี้มาก็ได้ หรือว่าจะเอาท่อแบบนี้ดัดก็ได้ง่ายๆทำง่าย ยาวสิบห้าเซนตัวนี้อ่าทำทั้งหมดผมจะทำทั้งหมดสอง สี่ หก แปด แปดตัว สิ่งที่ต้องเตรียมหนึ่ง ท่อ ท่อนี้ยาวขนาด สามสิบเซนอันนี้เป็นฐานสามสิบเซน แล้วก็ตัด เจ็ดเซน อีกแปดตัว อันนี้ อันนี้ยี่สิบสามเซนอีกสามอัน แบบนี้ สี่ทางห้าตัว แล้วก็ จะเอาท่อแบบนี้ไปดัดหรือว่าจะไปซื้อมาแบบนี้สำเร็จก็ได้อันละสิบกว่าบาท ทั้งหมดแปดตัวผมจะทำให้ดูโอเคแล้วก็สำคัญฐานผมก็จะใช้เป็นไม้นะแบบนี้คือเป็นฐานเลยง่ายๆเพื่อให้วางเข้ามุมได้ง่าย ขั้นตอนแรกเลยปึ๊บ นี่ วัดกึ่งกลางของไม้ เลย วัดกึ่งกลางของไม้เสร็จแล้ว พี่ก็จะเจาะเลยใช้น็อตสกรูเจาะเลย เจาะยึดยึดเพื่ออะไรให้มันอยู่เป็นฐานเป็นขาตั้งนึกออกไหมเสร็จแล้วนี่เนยปึ๊บพี่เอาท่อ
นึกออก
สามสิบเซนต่อขึ้นไปเลย ปึ๊บ ลักษณะนี้หรือใครจะยิงน็อตยึดตรงนี้สองฝั่งอีกก็ได้จำ สี่ทางแบบนี้มาสู่มาสวมเนี่ยเนยเห็นไหมฝั่งนี้หันมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องหันมาฝั่งนี้เพื่ออะไร ให้มันแบบ balance กัน เจ็ดเซนสองตัวตบเข้าไป ดันเข้าไปลักษณะนี้หรือใครจะเอาหกเซนก็ได้ห้าเซนก็ได้แต่ผมว่าเจ็ดเซนพอดีข้องอสองอัน ปึ๊บสวมเข้าไป คือแบบนี้มันจะพอดีมันจะสวยพอดีเลยหรือใครจะเอากาวทาก็ได้ให้มันแบบให้แน่นหนาไปเลยก็ได้ แต่ผมก็จะมาประกอบให้ดูก่อน ต่อไปนี่ ยี่สิบสามเซนปึ๊บ ข้อต่อตรง นี่ แบบนี้ เป็นไงเริ่มเป็นร่างแล้ว สี่ทาง ดูให้มัน balance กัน แล้วแต่ไอเดียนะแล้วแต่ไอเดีย นี่ ปึ๊บ เอาทรายใส่เข้าไปก็ได้นี่แขวนได้ ไงเก๋ปะ
เก๋
นะง่ายๆวิธีการทำโคตรง่ายก็ DIY จาก ท่อน้ำเก่าก็หรือว่าท่อใหม่ก็ได้ใครที่แบบว่าไม่อยากไปซื้อหรือว่าอยากเอาไอเดียความคิดสร้างสรรค์ไปประดิษฐ์ใช้ก็ได้นะแบบนี้นะที่แขวนกระเป๋าใช้งานง่ายเป็นไง เก๋ไก๋ปะโอเคใครคิดว่า